ครับสวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้ครับน้องมีนะครับรุ่นนะครับอำนาจวาสนาบารมีนะครับนะของหลวงปู่บุญมานะครับนี่ได้มาชุดสุดท้ายนะครับนะชุดสุดท้ายแล้วอีกสิบแปดลุ้นอีกสิบแปดรายการนะครับสนใจนะครับพี่ๆใจสนใจลุ้นนะครับ ลุ้นยังได้อยู่ประมาณอ่าแปดลุ้นสุดท้ายนะครับเหลือแปดลุ้นสุดท้ายนะพี่นะลุ้นละสามร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวลุ้นละสามร้อยบาทนะพี่นะแปดลุ้นสุดท้ายแล้วนะพี่นะเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดเปิดกันสิบแปดรายการครับนะรอบสุดท้ายพี่นะเปิดรอบสุดท้ายแล้วนะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยครับนะสำหรับ อาร์ อี พี กลางวันนี้นะครับนะ มาฮะเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันครับ ลองไกลๆแป๊บนะครับนี่ รายการที่หนึ่งครับเรามารับชมมาดูพี่นะครับ สักครู่นะสักครู่นะครับ นี่ให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับ นะเดี๋ยวได้ชม โอ้โห รายการที่หนึ่งเปิดออกมาเป็นสี่กษัตริย์ครับพี่นะขอบแดงลงยามังกรพี่โอ้โห เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลขสามสิบสามครับพี่ นี่ครับรายการนี้สี่กษัตริย์นะครับสี่กษัตริย์นะครับนี่ฮะองค์ละสี่ร้อยบาทนะพี่นะองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับนะฮะใครเช่าสี่กษัตริย์นะครับผมเลี่ยมให้ฟรีนะสี่กษัตริย์เลี่ยมให้ฟรีนะครับพี่นะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับนะใครอยากได้สี่กษัตริย์นะผมเลี่ยมให้ฟรีนะพี่นะนะฮะเลี่ยมให้ฟรีนะครับแบบสีแบบใส แบบพลายเงินพลายทองแบบนี้ได้เลยนี่ฮะลูกค้าสั่งเลี่ยมไว้นะครับนะฮะเลี่ยมให้ฟรีนะเฉพาะสี่กษัตริย์นะครับเฉพาะงานสี่กษัตริย์งานแบ็คงานชุบอะไรเงี้ยผมเลี่ยมให้ฟรีนะครับนะอ่ารายการที่รายการที่สี่ร้อยบาทนะผมเลี่ยมให้ฟรีนะครับนะ นะแบ็คทองแบ็คเงินนะ สองเค สามเค เนี่ยเดี๋ยวผมเรียกให้ฟรีนะจัดโปรโมชั่นให้นะครับจัดโปรโมชั่นให้นะครับใครสนใจนะครับใครปิดก็นะครับจัดมาพี่นะเดี๋ยวเรียกให้เลยนะครับ <coughs> รายการที่สองครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวมะขาม นี่ฮะรายการนี้เนื้อทองแดงผิวมะขามนะครับเลขผลเบอร์หมายเลขสิบหกครับงานรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะรายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับมาลุยต่อพี่ชาย <coughs> รายการที่สามเปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูพื้นในคลาวนะครับ เนี่ยฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบหนึ่งฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายรายการที่สามครับโอ้โหนะสวยงามมากๆพี่นะสำหรับรุ่นนี้นะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการที่สี่ครับรายการที่สี่เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินพื้นน้ำเงินขอบแดงพื้นในแดงจีวรส้มครับ เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับ เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับพี่โอ้โหสวยมากนะครับรายการอัปปาก้านะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องราคาเดิมครับพี่ชายนะฮะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่ห้า รายการที่ห้าเปิดออกมาพี่โอ้โห เอ้ยรายการนี้ก็รายการอะไรพี่เนื้อกระไหลทองนะครับเลข code number หมายเลขสามสิบเอ็ดพี่โอ้โหลงยาม่วงมหาอำนาจฝั่งพลอยซีแซดนะครับฝั่งเพชรซีแซดนะครับ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะกระไหลทองโอ้โห สวยงามจริงๆพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่หกนะฮะ รายการที่หกเปิดออกมาครับพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนี่ครับนะลงยาพื้นน้ำเงินขอบในแดงนะฮะ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสี่สิบสองครับ เลข code number หมายเลขสี่สิบสองครับพี่รายการนี้สามร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายสามร้อยบาทเหมือนเดิมนะพี่นะรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดนะครับพี่ชาย รายการที่เจ็ดเปิดมาครับ รายการนี้เปิดมาพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับลงยาม่วงนะครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสี่สิบแปดครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดพี่นะครับมารับชมพร้อมๆกันครับรายการที่แปดเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เนื้ออัปปาก้าซาตินพื้นน้ำเงินในแดงพี่เลข code number หมายเลขสี่ฮะเลข code number หมายเลขสี่พี่รายการนี้สามร้อยบาทเหมือนเดิมนะพี่นะมังกรเหลืองนะฮะ รายการที่เก้าครับพี่ชายนี่ครับนะเปิดรายการที่เก้ากันต่อฮะ รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหอีกหนึ่งรายการยอดนิยมฮะรายการนี้เนื้อดีบุหน้ากากอัปปาก้าซาตินเต็มแผ่นหรือหน้าเงินนะครับหน้าเงินหลังนวะพลายเงินนะพี่โอ้โหหน้าเงินหลังนวะพลายเงิน อีกหนึ่งรายการท็อปพี่นะครับรายการนี้ราคาเดิมพี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่เก้านะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาพี่โอ้โหนวะหรือเปล่าพี่นะนวะมันปูพื้นแดงขอบขาวพื้นในขาวลงยามังกรหน้ากากเงินแท้พี่เลข code number หมายเลขสิบหกพี่นะรายการนี้นวะสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่ใหญ่โอ้โหรายการนี้นวะอีกแล้วครับพี่รายการนี้นวะพื้นอ่ามันปูคลื้นขาวเลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดขอบแดงฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายรายการนี้สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมนะพี่นะรายการที่สิบ เอ็ดครับต่อมาครับรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาพื้นในแดงนะขอบแดงนะฮะพื้นน้ำเงินนะลงยามังกรเลขหกกระดกซับพี่รายการนี้สามร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายสามร้อยบาทเหมือนเดิมครับนะรายการที่สิบสองครับ มาดูกันต่อครับรายการที่สิบสามครับพี่ชายรายการที่สิบสามเปิดมาฮะโอ้โห โอ้โหรายการนี้บอกเลยสุดพี่รายการนี้เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับพื้นในแดงขอบแดงข้างในฟ้าเลข code number หมายเลขสี่สิบหกครับเลข code number หมายเลขสี่สิบหกครับพี่รายการนี้นะฮะสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสามครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดมาครับโอ้โห รายการนี้นะฮะเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาแดงขอบน้ำเงินพี่เลข code number หมายเลขสี่สิบห้ารายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่จ๋ารายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการนี้สวยมากๆนะครับรายการที่สิบสี่ครับต่อมาครับรายการที่สิบห้าครับรายการรองสุดท้ายนะพี่นะรายการรองสุดท้ายครับวันนี้มาเปิดสิบหกรายการนะครับนะฮะรายการที่สิบห้ามารับชมกันครับพี่ รายการที่สิบห้าเปิดออกมาพี่ โอ้โหเนื้อทองทิพย์ซาตินข้างในแดงขอบแดงพี่โอ้โหขอบพื้นขาวนะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบห้าครับพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบโอ้โหรายการนี้สวยจริงนะรายการนี้สวยจริงๆครับพี่นะรายการที่สิบห้าต่อมาครับรายการที่สิบหกนะฮะรายการสุดท้ายรายการที่สิบหกรายการสุดท้ายเรามาเปิดลุ้นพร้อมมันป้าบโอ้โห รายการนี้นะฮะเนื้อทองแดงซาตินพื้นเขียวพื้นในแดงโอ้โห เลข code number หมายเลขหนึ่งฮะเลข code number หมายเลขหนึ่งครับพี่รายการนี้น้องขอเลยกันนะน้องขอสามร้อยบาทเลยกันนะให้เลขหนึ่งนะพี่หัวหน้าทัพมาเองเลยนะวันนี้โอ้โหรายการสุดท้ายนะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับ